สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการซีซอกแซกนะคะ รายการที่จะเป็นเพื่อนซีพาคุณผู้ฟังไปซอกแซกเรื่องราวของของกินและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจกันค่ะ พบกับดิฉันนะคะดุริยางค์คมขำค่ะทุกวันอังคารทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RMUTP Live นะคะ คุณผู้ฟังสามารถที่จะรับฟังผ่านทาง YouTube และ Facebook RMUTP Live กันได้ค่ะ และอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายและเสนอแนะรายการกันได้นะคะวันนี้ยังคงมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับละครพรหมลิขิตกันค่ะในช่วงแรกกับซอกแซกพากินนะคะจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักเรื่องราวของอาหารที่ปรากฏกันอยู่ในละครค่ะส่วนช่วงที่2ของวันนี้นะคะกับซอกแซกพาเที่ยวค่ะจะชวนไปซอกแซกพิกัดเที่ยวอยุธยาตามรอยละครดังแห่งปีเรื่องนี้กันต่อนะคะมีทั้งวัดสวยค่ะแล้วก็เมืองเก่าไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณผู้ฟังคะเข้าสู่ช่วงแรกของวันนี้นะคะกับซอกแซกพากินค่ะ ละครไทยย้อนยุคอิงประวัติศาสตร์อย่าง บุพเพสันนิวาสที่เคย on air ไปเมื่อปี 2561 นะคะก็ได้กลับมาสร้างกระแสนิยมค่ะกับความเป็นไทยรวมไปถึงสร้างปรากฏการณ์ที่นักท่องเที่ยวนะคะหันไปสนใจท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์กันมากขึ้นค่ะ ซึ่งนอกจากจะเป็นความสนุกของละครแล้วนะคะก็ยังมีการนำเสนอเรื่องของอาหารการกินด้วยค่ะ ต่อเนื่องมาในปีนี้ค่ะที่ตอนนี้ก็มีภาคต่ออย่างพรหมลิขิตออกมานะคะก็ปรากฏเมนูของอาหารไทยหลากหลายเมนูเลยค่ะที่ทำให้แฟนๆละครนะคะผู้ชมอยากจะทราบกันว่าเมนูแต่ละเมนูนั้นมีที่มายังไงนะคะวันนี้ค่ะมีเมนูอาหารที่ปรากฏอยู่ในละครพรหมลิขิตมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ เริ่มจากเมนูแรกนะคะก็คือหมูกระทะค่ะถือว่าเป็นเมนูโปรดของคุณผู้ฟังหลายๆท่านเลยนะคะด้วยความที่เป็นเมนูที่เข้าถึงง่ายค่ะวัตถุดิบไม่ยุ่งยากนะคะมีให้เลือกครบทั้งย่างหรือต้มรสชาติอร่อยค่ะน้ำจิ้มก็เด็ดมากๆนะคะเรียกได้ว่าเมนูหมูกระทะนี้ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนก็ตามค่ะหรือแม้กระทั่งวันธรรมดาก็สามารถที่จะเลือกหมูกระทะนะคะมาเป็นเมนูอาหารยอดฮิตที่ทานกันในครอบครัวได้ค่ะ ซึ่งในละครนะคะหมูกระทะก็มักเป็นอาหารที่คุ้นตาค่ะตั้งแต่สมัย บุพเพสันนิวาสนะคะมาจนถึงพรหมลิขิตค่ะก็ยังจะได้เห็นนะคะว่าแม่หญิงการะเกดมักจะทำหมูกระทะกินกับลูกๆเป็นประจำค่ะ อย่างเช่นใน EP 2 นะคะก็มีจุดกำเนิดของหมูกระทะค่ะ ซึ่งก็สำหรับจุดกำเนิดของหมูกระทะนะคะอาจจะยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่ามาจากไหนค่ะ มีเพียงแต่การสันนิษฐานจาก3แหล่งนะคะนั่นก็คือรูปทรงเตาหมูกระทะค่ะลักษณะโค้งๆมีลักษณะคล้ายคลึงกับ หมวกเหล็กออกรบนะคะของทหารมองโกในอดีตจึงมีการสันนิษฐานกันว่าทหารมองโกค่ะใช้หมวกเหล็กในการย่างเนื้อในช่วงระหว่างการพักรบค่ะซึ่งมีบันทึกวัฒนธรรมการย่างเนื้อบนเตาที่ฮอกไกโดนะคะประเทศญี่ปุ่นในปีพุทธศักราช 2461 ค่ะ ถึงเนื้อย่างเจงกิสข่านค่ะและก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบมาเป็นยากินิคุในปัจจุบันนะคะในขณะเดียวกันค่ะของเกาหลีใต้นะคะก็มีการกำเนิดปิ้งย่างที่เรียกว่าบูโกกิและเกาบี้ด้วยค่ะส่วนของไทยก็มีหลักฐานว่าหมูกระทะได้เข้ามาในไทยในช่วงปีพุทธศักราช 2500 นะคะโดยเริ่มเสิร์ฟในภัตตาคารในชื่อของเนื้อย่างเจงกิสข่านค่ะและขยายมาสู่เนื้อย่างเกาหลีจนกลายมาเป็นหมูกระทะในปัจจุบันค่ะอันนี้ก็ปรากฏอยู่ใน EP 2 นะคะที่เป็นเรื่องของหมูกระทะค่ะส่วนเมนูถัดไปนะคะก็เป็นไข่เจียวกุ้งค่ะเรียกว่าเป็นเมนูยอดฮิตประจำครัวไทยทุกบ้านเลยนะคะใช้เพียงเครื่องปรุงไม่มากค่ะสามารถที่จะปรับแต่งใส่ผักหรือเนื้อสัตว์ได้ตามใจชอบนะคะในละครพรหมลิขิตค่ะเมนูไข่เจียวกุ้งก็ปรากฏขึ้นมาตอนที่ลูกๆของแม่หญิงการะเกดได้กลับมารวมตัวกันที่บ้านอีกครั้งนะคะซึ่งอยู่ใน EP 3 ค่ะ เชื่อกันว่าจุดกำเนิดของไข่เจียวนะคะมาจากชาวโรมันค่ะที่นำไข่กับน้ำผึ้งหวานผสมผสานให้เข้ากันนะคะสำหรับในไทยค่ะสันนิษฐานว่าน่าจะเข้ามาในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะช่วงสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะที่เริ่มติดต่อค้าขายกับฝรั่งเศสนะคะจดหมายเหตุความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวีค่ะได้มีการระบุว่าไข่เจียวเป็นอาหารชนิดหนึ่งที่จัดไว้เป็นสำรับในพระราชพิธีสมโภชพระแก้วมรกตนะคะและฉลองวันพระศรีรัตนศาสดารามในสมัยรัชกาลที่1ค่ะสำหรับเมนูถัดไปนะคะก็คือข้าวแมวค่ะหรือว่าเรียกว่าข้าวคลุกปลาทูนะคะหรือว่าข้าวขยำปลาทูค่ะเป็นอาหารไทยชนิดหนึ่งนะคะที่ทำง่ายสะดวกรวดเร็วค่ะและไม่ต้องใช้วัตถุดิบราคาแพงด้วยนะคะก็จะประกอบไปด้วยปลาทูทอดนะคะปลาทูนึ่งหรือว่าปลาทูย่างค่ะข้าวสวยนะคะพริกขี้หนูซอยหอมแดงซอยค่ะรวมไปถึงแตงกวาผักชีนะคะแล้วก็นำมารับประทานคู่กับน้ำปลาพริกค่ะ สาเหตุที่เรียกว่าข้าวแมวค่ะ เพราะว่าหากตัดวัตถุดิบออกนะคะ ก็จะเหลือเพียงแค่ข้าวกับปลา ก็จะคล้ายคลึงกับอาหารของแมวนั่นเองค่ะ ในละครพรหมลิขิตนะคะ เมนูข้าวแมวปรากฏขึ้นมาตอนที่ลูกๆของแม่หญิงการะเกดได้กลับมารวมตัวกันที่บ้านอีกครั้งใน EP 3 ค่ะ ส่วนถัดไปนะคะก็คือกุ้งเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เรียกว่าเป็นอาหารทะเลสุดแซ่บและจัดจ้านเลยนะคะ ทำได้ง่ายในโอกาสพิเศษต่างๆค่ะ นำกุ้งแม่น้ำนะคะ สดๆไปย่างจนสุกค่ะ ให้ได้ที่ แล้วเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะคะ ส่วนเมนูกุ้งเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ได้เห็นกันตั้งแต่สมัย ละครบุพเพสันนิวาสนะคะ มาจนถึงพรหมลิขิต EP 3 ค่ะ เป็นเมนูโปรดของคุณหญิงจำปานะคะ ส่วนเมนูถัดไปค่ะ ก็คือต้มยำปลาแรดค่ะ เป็นเมนูต้มยำสุดคลาสสิกนะคะ อาหารโปรดของสายรักสุขภาพ และที่สำคัญคือแคลอรี่ต่ำด้วยนะคะ คุณผู้ฟัง มีรสชาติที่จัดจ้านค่ะ จะเต็มไปด้วยเครื่องสมุนไพรแน่นนะคะ ในละครพรหมลิขิตต้มยำปลาแรดก็จะปรากฏขึ้นมาตอนที่ลูกๆของแม่หญิงการะเกดได้กลับมารวมตัวกันที่บ้านอีกครั้งใน EP 3 ค่ะ ส่วนปลาทอดสามรสนะคะ ก็เป็นอาหารไทยรสชาติครบเครื่องค่ะ เข้มข้นทั้งรสชาติเปรี้ยวหวานเผ็ดนะคะ ในละครพรหมลิขิตปลาทอดสามรสก็จะมีขึ้นมาตอนที่ลูกๆของแม่หญิงการะเกดได้กลับมารวมตัวที่บ้านอีกครั้งใน EP 3 เช่นเดียวกันค่ะ และใน EP 3 นี้นะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูค่ะ คือน้ำพริกปลาย่างนะคะ เป็นเมนูน้ำพริกสายสุขภาพค่ะ อัดแน่นไปด้วยโปรตีนจากปลานะคะ ทานคู่กับผักที่อุดมไปด้วยวิตามินค่ะ ในละครพรหมลิขิตน้ำพริกปลาย่างนี้ก็จะมีขึ้นมาในตอนที่ลูกๆของแม่หญิงการะเกดกลับมารวมตัวกันค่ะ และสุดท้ายค่ะกับอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่มีอยู่ในละครพรหมลิขิตก็คือก๋วยเตี๋ยวบกค่ะ สันนิษฐานกันว่าก๋วยเตี๋ยวในประเทศไทยนะคะ มีมาเมื่อประมาณสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ ซึ่งเป็นช่วงที่ไทยมีการติดต่อกับชาวต่างชาติมากมายนะคะ และชาวจีนก็ได้นำเอาก๋วยเตี๋ยวเข้ามากินกันในเรือค่ะ โดยต้มในน้ำซุปนะคะ มีการใส่หมูใส่ผักเครื่องปรุงเพื่อความอร่อยค่ะ แต่สำหรับคนไทยแล้วนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ในยุคนั้น และได้นำมาประกอบเป็นอาหารอื่นๆค่ะ โดยเริ่มมีการทำเส้นก๋วยเตี๋ยวในประเทศไทยนะคะ ที่มาของก๋วยเตี๋ยวบกเป็นอย่างไรยังไม่แน่ชัดนักนะคะ แต่เชื่อว่าถูกพัฒนาขึ้นในภาคกลางค่ะ เนื่องจากเมนูนี้นะคะ มีลักษณะการรับประทานที่คล้ายคลึงกับการรับประทานเมี่ยงต่างๆ พร้อมกับผักสดค่ะ โดยมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ต่างๆ รวมอยู่ด้วยนะคะ สำหรับผักสดที่นิยมรับประทานในเมนูนี้มักจะเป็นผักกาดหอมกะหล่ำปลีโหระพาใบสะระแหน่นะคะแตงกวาแล้วก็ผักอื่นๆตามชอบค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำจิ้มนะคะในละครพรหมลิขิตค่ะใน EP 10 ก็จะมีฉากตอนหนึ่งที่แม่หญิงแพรจีนจะมาเรียนทำก๋วยเตี๋ยวบกกับคุณหญิงการะเกดค่ะทั้ง8เมนูนี้นะคะก็เป็น8เมนูอาหารไทยที่ปรากฏอยู่ในละครเรื่องพรหมลิขิตนะคะต้องขอบคุณข้อมูลทั้งหมดนี้ค่ะจาก msn.com และข่าวสด .co.th ค่ะเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการกับซอกแซกพาเที่ยวนะคะในสัปดาห์ก่อนค่ะได้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะคะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อตามรอยละครเรื่องพรหมลิขิตกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็มีอีกหลากหลายสถานที่ท่องเที่ยวที่ปรากฏอยู่ในละครและอยากจะแนะนำกันต่อนะคะมีมาฝากคุณผู้ฟังเผื่อว่าวันเสาร์อาทิตย์ค่ะยังไม่มีโปรแกรมไปเที่ยวไหนนะคะสามารถที่จะไปเที่ยวตามรอยละครกันได้อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพกันนี่เองนะคะเริ่มจากที่แรกค่ะก็คือวัดพระรามค่ะเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ นางเอกนะคะของเรื่องก็คือพุดตานขี่สกูตเตอร์เที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะคะโดยวัดพระรามค่ะเป็นวัดที่ตั้งอยู่นอกเขตพระราชวังทางด้านทิศตะวันออกนะคะอยู่ใจกลางเกาะเมืองเก่าอยุธยาค่ะใกล้กับสวนสาธารณะพระรามมีพระปรางขนาดใหญ่เห็นเด่นชัดแต่ไกลค่ะ องค์ปรางจะก่อด้วยอิฐนะคะเป็นสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาตอนต้นที่นิยมทำเป็นพระปรางค่ะเพราะได้รับอิทธิพลแบบเขมรโบราณนะคะจากเมืองละโวค่ะ ซึ่งสมเด็จพระราเมศวรนะคะก็โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นตรงบริเวณที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระรามาธิบดีที่1พระเจ้าอู่ทองพระราชบิดานะคะ วัดนี้มีบึงขนาดใหญ่อยู่หน้าวัดค่ะเมื่อมีการสร้างกรุงศรีอยุธยาก็จะมีการขุดเอาดินในหนองมาถมพื้นที่วังและวัดนะคะ พื้นที่ที่ขุดเอาดินมาก็ได้กลายเป็นบึงใหญ่บึงมีชื่อปรากฏในกฎมนเทียนบานว่าบึงชีขันนะคะต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นบึงพระรามค่ะปัจจุบันก็คือสวนสาธารณะบึงพระรามซึ่งใช้เป็นที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจค่ะ ถัดไปนะคะก็คือวัดนกค่ะซึ่งเป็นโบราณสถานร้างนะคะที่ตั้งอยู่ใน ตำบลประตูชัยค่ะอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยานะคะอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของวัดมหาธาตุค่ะสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาแต่ไม่ปรากฏนามผู้สร้างนะคะ และได้ปรากฏในพระราชพงศาวดารว่าเป็นที่พำนักจำพรรษาค่ะของพระมหาเถรคันฉ่องนะคะหลังจากที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกวาดต้อนครอบครัวมอญลงมานะคะหลังจากที่มีการประกาศอิสรภาพค่ะ ส่วนพระยาเกียรติพระยารามนะคะก็โปรดเกล้าให้ตั้งบ้านเรือนอยู่ใกล้วัดขุนแสนค่ะปัจจุบันกรมศิลปากรก็ได้ขึ้นทะเบียนวัดนกเป็นโบราณสถานนะคะและได้ทำการขุดแต่งบูรณปฏิสังขรณ์ค่ะโดยโบราณสถานของวัดที่ยังคงหลงเหลืออยู่ก็คือพระปรางกับพระวิหารนะคะ สถานที่แห่งนี้ถูกใช้ถ่ายทำฉากที่พุดตานขี่สกูตเตอร์เที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาอีกเช่นกันค่ะ ส่วนวัดถัดไปค่ะก็คือวัดบรมพุทธารามค่ะตั้งอยู่ในเขตมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะคะเป็นวัดโบราณในเขตเกาะเมืองอยุธยาค่ะที่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะคะเมื่อราวพุทธศักราช 2232 ค่ะเป็นวัดประจำราชวงศ์บ้านพลูหลวงนะคะสร้างโดยพระเพทราชาค่ะในสมัยพงศาวดารนะคะมีการบันทึกเอาไว้ว่าพระองค์ได้โปรดเกล้าให้หมื่นจันทรานะคะช่างทำเครื่องเคลือบที่ฝีมือดีมากในขณะนั้นทำกระเบื้องเคลือบมุงหลังคาโบสถ์และวิหารด้วยสีทองเป็นที่แปลกตาจนกลายเป็นสัญลักษณ์ของวัดค่ะชาวบ้านก็เรียกขานกันว่าวัดกระเบื้องเคลือบนะคะภายในพระอุโบสถค่ะก็มีการประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะที่มีการบูรณะซ่อมแซมและบรรจุพระบรมสารีริกธาตุค่ะ เมื่อพุทธศักราช 2526 นะคะแท่นชุกชีก่อฐานสูง ก็ สร้างขึ้นเพื่อให้เกิดความโดดเด่นนะคะของพระประธานในฐานะศูนย์กลางจักรวาลค่ะ นอกจากนี้บริเวณฝาผนังของอุโบสถก็มีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังที่วิจิตรงดงามนะคะแต่ก็ได้เลือนหายไปตามกาลเวลาค่ะอีกทั้งยังถูกพม่าเผาในคราวเสียกรุงด้วยค่ะส่วนวัดถัดไปก็คือวัดกุดีดาวค่ะเป็นวัดร้างที่อยู่นอกเกาะเมืองทางด้านทิศตะวันออกของสถานีรถไฟนะคะมีลักษณะรูปแบบศิลปะคล้ายกับวัดหลวงในสมัยอยุธยาตอนปลายค่ะ ปรากฏร่องรอยฝีมือการสร้างอย่างงดงามตามศิลปะสมัยอยุธยานะคะแต่ประวัติการก่อสร้างวัดยังไม่ปรากฏชัดเจนค่ะนักวิชาการก็สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นรุ่นราวคราวเดียวกับการสร้างวัดมเหยงค่ะ เมื่อพูดถึงวัดมเหยงแล้วนะคะก็จะเป็นวัดที่ตั้งอยู่นอกเกาะเมืองค่ะทางด้านทิศตะวันออกของจังหวัดนะคะบริเวณเดียวกับวัดช้างและวัดศรีกาสมุทรค่ะ เคยเป็นวัดหลวงฝ่ายวิปัสสนานะคะซึ่งสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถค่ะโดยสมเด็จพระเจ้าสามพระยานะคะพระราชโอรสของพระองค์ ในบริเวณพื้นที่ท้องทุ่งโบราณที่เรียกว่าทุ่งพระอุทัยหรือว่าปัจจุบันคือทุ่งหันตราค่ะ และเป็นสถานที่ประสูติของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถในปีพุทธศักราช 2512 ด้วยค่ะวัดมเหยงนะคะเป็นที่ตั้งทัพหลวงของพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองค่ะ การศึกในครั้งนั้นนะคะกรุงศรีอยุธยาได้เสียแก่หงสาวดี สมเด็จพระมหินทราธิราชถูกนำตัวไปถวายพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองณค่ายวัดมเหยงอันเป็นที่ตั้งทัพหลวงค่ะวัดนี้ก็ได้รับการปฏิสังขรณ์นะคะจากพระมหากษัตริย์ตลอดมาจนถึงรัชกาลพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระทอดพระเนตรเห็นสภาพทรุดโทรมค่ะก็โปรดเกล้าให้บูรณปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่นะคะ โดยโปรดเกล้าให้สร้างตำหนักกำมะเลียนค่ะริมวัดมเหยงนะคะ แล้วก็ทรงเป็นแม่กองเพื่อควบคุมการบูรณปฏิสังขรณ์ด้วยพระองค์เองถึง3ปีจึงแล้วเสร็จค่ะ จากนั้นก็มีการโปรดเกล้าให้ตั้งมหรสพสมโภชอยู่หลายวันนะคะนอกจากนี้ก็โปรดเกล้าให้มีการต่อเรือกำปั่นบริเวณหน้าวัดมเหยงเพื่อบรรทุกช้างไปขายยังเมืองมะริดด้วยค่ะปัจจุบันนะคะวัดแห่งนี้เป็นวัดร้างมาเป็นเวลากว่า200ปีแล้วค่ะสันนิษฐานว่าสาเหตุของการกลายเป็นวัดร้างนั้นน่าจะมาจากการเสียกรุงนะคะในครั้งที่2เมื่อปีพุทธศักราช 2310 ค่ะซึ่งก็มีการทำลายล้างวัดวาอารามเป็นจำนวนมากค่ะอีกหนึ่งวัดนะคะที่จะแนะนำกันก็คือวัดโคกพญาค่ะตั้งอยู่เกาะเมืองนะคะทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของวัดค่ะซึ่งก็สันนิษฐานนะคะว่าสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นหรือก่อนหน้านั้นค่ะเป็นวัดโบราณที่มีหลักฐานกล่าวถึงในพระราชพงศาวดารนะคะเพราะเป็นสถานที่สำเร็จโทษพระเจ้าแผ่นดินและพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ยุคต้นกรุงศรีอยุธยาค่ะขออภัยค่ะ ปรากฏความนะคะครั้งแรกในรัชสมัยสมเด็จพระราเมศวรรัชกาลที่2แห่งราชวงศ์อู่ทองนะคะที่กล่าวถึงการสำเร็จโทษพระเจ้าทองลันโอรสของขุนหลวงพะงั่วค่ะแห่งราชวงศ์สุพรรณภูมินะคะทั้งยังมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในยุคสมัยต่อมาที่กล่าวถึงเหตุการณ์สำเร็จโทษนะคะเจ้านายอีกหลายพระองค์บริเวณโคกพระยาค่ะ สำหรับวัดแห่งนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวัดค่ะที่ปรากฏอยู่ใน ละครเรื่องพรหมลิขิตนะคะซึ่ง หลากหลายวัดที่ได้แนะนำกันมาในวันนี้นะคะก็เป็นสถานที่ที่คุณผู้ฟังนะคะสามารถไปเที่ยวชมค่ะเพื่อที่ตามรอยละครกันได้นะคะต้องขอบคุณข้อมูลทั้งหมดนี้ค่ะจากกระปุก .com ค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับวันนี้นะคะซีซอกแซกค่ะรายการที่จะเป็นเพื่อนซีพาคุณผู้ฟังไปซอกแซกเรื่องราวของของกินและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะก็หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะคุณผู้ฟังสามารถที่จะกลับมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆกันได้ใหม่นะคะทุกวันอังคารค่ะทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ และสามารถรับฟังผ่านทาง YouTube และ Facebook RMUTP Live กันได้ค่ะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายเสนอแนะรายการกันได้นะคะ วันนี้ดิฉันดุริยางค์คมขำต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ